ยกมานี่เรียงทีละคนตรงนี้เลยนายก นี่อ่ะ ทีละคนครับรับบัตรตรงนี้เลยครับผมไอ้
ตู้ได้บัตรยัง
พี่ได้เอาบัตร
ยังเอาบัตรดิ
เลข233
ไม่ นี่ก่อน
น่าจะแย่
ไม่รู้เหมือนกัน
เรา
ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์หลังจากนี้ถ้าเราเปิดไปมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ลองไหม
ครับ มีอะไร
รอข้างนอกครับ
แผนเราคือ เราต้อง ถ้าเราดึงอ่ะดึงได้อ่ะ ก็ดึง คือวันเนี้ย
เอาบัตรแก๊งกันก่อนป่ะครับ ตรงนั้นนะครับ
วันนี้เราจะเสียไม่ได้เข้าใจไหม
ครับ
วันนี้เสียไม่ได้ดึงได้ก็ต้องดึงถ้าดึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ต้องไม่มีใครเสีย ถ้าเสียก็ เสียให้หมด
ไม่ไหลเสียก็ทำใหม่
ใช่เสียทำใหม่
เอาเลยไหม
ต่อหน้าสภา
ไปเอาบัตรก่อนไปเอาบัตรก่อน
ไม่ถ้าต่อหน้าสภาได้จะได้หวดทีเดียวนะยืนกอง
ไอ้ได้นี่ด้วยให้อีธานหน่อย นี่
226ทำอะไรได้บัตรแก๊งอ่ะ
เออทำอะไรอะ236ลดค่ารักษามั้งครับ ลดช่างเลย
จะเผารถเราป่ะน่ะ
ไปดูก่อนเว้ย
ขึ้นมันขึ้นเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยเบิร์นรถแล้ว
ลองเผาสิ
คือตอนเนี้ย คือแก๊งเราอ่ะได้เปรียบตรงที่ว่าเรามีคนต่อยเก่ง เยอะมาก
ไอ้ผมใช้ฉลามเป็น
ฉลามอ่ะมันจะเสียอย่างหนึ่งคือการกูใช้ฉลามมา2 ปีแล้วมันจะเสียอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า เวลาแทงอ่ะมันจะก้ม แล้วไม้อ่ะมันจะเข้าหัว
อ๋อ
ไม่ต้องตัดไม้ก่อน
ใช่
ผมจะไป
สนับเราถึง
ผมพยายามจะไป1-1กับฉลามเขาครับ
ประมาณนั้น
ต้องเล่นฟรี
ถ้าใช้ฉลามเป็นก็รู้จังหวะเซใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วก็อนิเมะแทงหลัง
พี่เล่นแบบไม่ต้องห่วงเพื่อนอ่ะพี่เอาแบบแทงฟรี
ไม่
ดูรถก่อนเข้าไปเอาเดี๋ยว
มาเอาบัตรก่อนไป
พี่ต้องเข้าหลังแบบวนๆหา
ใช่ใช่พี่เอาแบบแทงฟรีเลยเพราะว่าเราน้อยกว่า
เดี๋ยวแบบรอแล้วกัน
ไอ้รถใครรถพาได้เลยรถสวยจัง
อาวุธเขาไม่ต่างกับเราหรอกเพราะเขาโดนยึดไป2 คนนะ
เอาไงอ่ะ
ได้อยู่เราเล่นได้
ได้แต่ต้องรวมกันอ่ะ
นี่ใครอ่ะฮัลโหล สวัสดีฮะ คุณ
อ้าวเฮีย
ไปแล้วแต่รถยังไม่ไปนะไปแล้ว
ตัวไปไหนแล้วอ่ะ
สภา
เมื่อกี้เขาเดินออกมาอยู่
ได้กลับมาผับก่อน
เขาวิ่งข้างในปะ
นี่แหละข้างนอกเดี๋ยวเล่นดีกว่า เฝ้ารถ
แล้วสภาหาย
ใครวะ ฮัลโหลคุณใครอ่ะ ฮัลโหลใครอ่ะ ฮัลโหลเหม่อเหรอ นะแป๊บหนึ่งนะพอดีพอเราอยู่ข้างในเขาก็มาเดินฟังใกล้ๆเราอยู่ข้างนอกเขามาแอบฟังหลังกำแพงนี่แป๊บหนึ่งผมดู
ใครอ่ะ
ใครอ่ะคุณ คุณชื่ออะไรอ่ะ
หายใครยังไม่ได้ฮะ
พี่นี่ครับนี่ครับพี่
ยังหมดเลยยังไม่ได้เลย
เอ้าเราเมื่อกี้ไม่ต่อคิว
โทษทีพี่โทษทีกลัวเขาเผารถ
คุณใครครับ
คุณ
เงาเหรอเงาก็แทง
เขาควักโทรศัพท์
ถอยหน่อย
ถอย
ใครอ่ะ <laughs> ฮัลโหลคุณชื่ออะไรอ่ะ
ไปรับบัตรแก๊งกันด้วย
คุณชื่ออะไรครับ
รับบัตรแก๊งกันด้วยเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวแล้วคุณจะเดินไปไหนคุณจะเดินไปไหน
ได้อีวิวเหรอ
ผมขอดูบัตรหน่อยดิผมขอดูบัตร
คุ้นผมคุ้นอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าลองดูพี่
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
คะ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ ดาร์ก
ใครยังไม่เอาบัตรแก๊งไปเอานะครับ
ใครยังไม่ได้บัตรแก๊งเข้ามาข้างในนะครับ
ไปได้
แล้วมันเอาออกยังไงอะมันขึ้น
กดทำมือเป็นลบอะฮะทำมือเป็นลบลบข้อความ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ใครยังไม่ได้บัตรแก๊งเข้าไปเอาบัตรแก๊งนะครับอยู่ข้างใน
น้ารถน้าเกาะเต็มไหมครับ
ไม่รู้อ่ะเอามาจากไหน
แม่งเมาเกิน
น่าจะเต็มนะถ้ามาจากสภา
ของโคตร
ไม่เอามาจากสภา
ได้แล้วนี่นี่ไง
เราต้องรู้ก่อนว่าเขาทำอะไรบ้างอ่ะวันๆนะ
ตอนนี้เขาน่าจะเร่งหาขายยา
ช่วงนี้ใช่ครับช่วงนี้เขาทำอย่างเดียวคือขายยา
อ๋อ
ขายยาจบแคปซูล
พี่คุยเรื่องของชดเชยเลยไหมพี่ที่เราจะได้จากพวกมัน
สภาอยู่ไหนเอาไว้ก่อนเลย
บอกเขาเราจะเอาเลย
สภาครับ ขอคุยกับสภา ของชดเชย
แถวเนี้ย
คอยระวัง
หนึ่งครับผมเห็นว่าเขาอยู่แถวเนี้ย
ขอชดเชย <laughs> ทำอะไรวะน่ะ
นู่นอยู่บนบันไดอ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ย เฮียตกใจหมด
ขอของชดเชยหน่อย
ชดเชยอะไร
เอ้าเมื่อวานไงอาวุธหายอ่ะ
มันต้องเรียกมาคุยกันก่อนต้องรอเฮดมึงมาก่อน
ไม่เป็นไรผมก็อยู่ เฮดผมยังไงก็ได้อยู่แล้ว
จะเอาเป็นไรอ่ะ
เอาเป็นอะไรก็เป็นชุดเตรียมอาวุธไง
ชุดเตรียมอาวุธจะคิดยังไงอ่ะ
คิดยังไงหรอ
ไอ้ไหนคิดยัง
ยัง
ไอ้เฮียมึงมายืนตรงนี้เดี๋ยวกูโดนด้วย เดี๋ยวกูโดน ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโดนกระทืบด้วย เอาดาวเป็นไรอ่ะได้
เป็นไรอ่ะเอาที่แฟร์ที่สุดอะครับผมว่าถ้านับเป็นเหรียญแล้ว1/3ผมว่าไม่ work เพราะว่าอย่างผมอะตีไป300กว่าถ้าเขาโดนผมมาผมงั้นผมเอาไม้ออกมาเล่นผมได้100ชุดเลยนะ
ใช่
คิดเป็นยังไงวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ
คิดเป็นเลขจำนวนในนี่เลยใครตีก่อนถึง30อย่างนี้ดีไหมหรือว่าเท่าไหร่เพราะว่าสนับมันได้คืน50
ใช่
สัก20 30 25ครึ่งหนึ่งของสนับก็ได้หรือ30ก็ได้ครับเอาที่โอเคที่สุด
20แล้วกัน
20โอเคอันนี้พี่ตัดสินใจนะ ผมยังไงก็ได้ครับ
ถ้าเป็นไม้
แต่อันนี้ผมแค่บอกไว้เฉยว่าสนับมันน่าจะได้คืน50
อ่ะได้ไประบุลงกฎเลยถ้าเกิดว่าได้โอเคแล้วอะได้ชัวร์แล้วก็ไประบุเลยว่า อะไรมีอะไรนะมีไม้มี ตระกูลไม้20ใช่ป่ะ
ครับผม
ปากฉลาม
สนับ50ปากฉลามเนี่ยครับมันต้องคิดยังไงเพราะมันมีไวเบมีเพชรอะไรเพิ่มขึ้นมาฮะ ไหนจะเหล็กไหนจะ
ผมไปดูก่อน
ได้ครับยังไงก็ตัดสินใจ ไป สรุปเราได้แล้วแหละไม้
ผมบอกไง
ไม่เป็นไรน้อยก็ไม่เป็นไรเท่านั้น ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เท่าไหนเท่านั้นไม่แย้ง
เมื่อวานเราได้คนนึง เมื่อวานแทนที่เขาจะเคลียร์ในเรื่องของไอ้นี่ไง
ไม่แย้ง
คนเว็บ เขาน่าจะตามเว็บอยู่อ่ะ แต่เขาได้ระงับเหตุอ่ะ ระงับเหตุเราก่อน
งงเหมือนกันตรงนั้นอ่ะ
คือคนจะอาวุธหาง คือคุณก็สามารถเล่นได้อ่ะซึ่งตามเราได้เดี๋ยวถ้าเราอุ้มอ่ะถูกต้องไหมเพราะมีเวลาเราตามเราแต่ว่านี่ เขามาระงับเหตุก่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เหมือนเอื้อ
ผมไม่ได้เอ็นดูนี้เป็นกฎของสภากฎของเมืองผมไม่มีสิทธิ์เสนออยู่แล้ว ผมไม่เสนอด้วยผมไม่ได้สายเสนอผมแค่บอกเฉยๆว่าถ้าสนับโดน50ถูกไหมเพราะ1/3แต่ไม้อะมันไม่มีข้อตกลงแต่มันก็น่าจะต้องน้อยกว่าสนับ
ตอนนี้
เพราะส่วนใหญ่ตีที่ติดอ่ะเขาก็ตีก่อน150ทั้งนั้น
ทุกคันใช่ไหมครับ
มี
ตอนนี้จุด10ขึ้นอยู่
มีมั้ง
ผมเล่นอย่างเดียวผมไม่เสนอหรอก
ไม่มีนะ
ไม่ได้เอ็นดูเอ็นดูคือ
ไม้เหรอไม้
ผมสนับครับ
โอเค ไปจุดกัน
รถแรงเราน้อยจัง
ไม่เดี๋ยวไปเอาเพิ่ม ไปเอาเพิ่มไปที่อู่ก็ได้ไปเบิกที่อู่นะ
ไปเอาก็ดีครับจะได้ช่วยกันบัมแต่ว่าคนขับต้องรู้ว่าห้ามแยกอ่ะ
ใช่แล้ว
ที่อู่ครับ บ้าจะร้องอะไรผมก็แค่ ถามไม่เฉยว่าผมต้องได้อะไรบ้างแค่นั้นเองนะพี่ได้ตัดสินใจมา20อ้าวเฮียโทษที พี่ได้ตัดสินใจมาจะให้ผมไม่นี่ทำไมล่ะเขาเป็นนายกเคารพสิทธิ์ไง ซ่อมก็ได้ไม่เป็นไรเอ้ยแต่ไม่อยากซ่อม
ซ่อมก็ได้
ไม่ซ่อม เดี๋ยวเบิก R8 ให้อีก
ไม่ รถอยู่ที่พาวรถเจ๊ปะ
มี R8 อีกคันหนึ่งอ่ะเอาไหม
รถสอง คันพอแล้วจริงพอแล้วเดี๋ยวมันทีมไฟมันแยกกันอ่ะ
รถเบฟอยู่ที่พาว
งั้นเอา R8 ไหมหรือจะเอา R32 ให้เลือก
ไม่เอา R32 ก็ไปเอาที่พาวอีกคันนึงมีสองคัน
สี่คันเลยนะพี่
ตั้งแต่
เว็บกดตังค์ดิขวามือ
น้ำมันดูไงวะ
ซ้ายล่างครับ
ซ้ายล่าง 0.9
ไม่ใช่
อ๋อโอเค
จุด10หายไปแล้ว
กระชับองได้คืนอยู่แล้ว อะไรคันไปไหนนะอ๋อรอด้านหน้า คลากิ้ง
เฮ้ยรถเขาปะใครอ่ะไม่ทำไมเยอะจัง
พวกเขาแหละ แล้วทำไมไม่มาที่เผากันอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่ใช่ว่าเห็นคันเมื่อกี้แล้วสวนกลับไป แยกกันอีกแล้วอ่ะ นี่ไงมาแล้ว
มีกี่คันอ่ะคันเดียว
เอาไปเก็บที่แลนด์มาร์ค
ไปแลนด์มาร์คไปแลนด์มาร์ค
รู้อะไรวะไม่รู้รู้อะไรผมไม่รู้อะไรเลย
คามาโชเอาไปสองคันเลยเหรอ
ถ้ามันจะหมดแล้วนะ
ไปสอง
ใช่สองคันเลยตัวบัมไป
โอเค
อ้าวเพื่อนไปแล้ว ตัวบัมไม่เอาไปได้ไง
เมื่อกี้เห็นมันโดนไล่ยาอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่รู้อ่ะ
สวนมัน เหม่อแป๊บหนึ่งพี่แป๊บเดียว
ต้องถามเกียร์เล่นแถบไหนอะไรเนี้ย
ฮะก็ต้องดูอะครับ ถ้าคิดว่าตัวไหนคุ้มก็เอาไปเลยอะ
<coughs> เราไม่เล่นตัวไหนคุ้มอ่ะคือทุกแผนถ้ามีอีกแผนหนึ่งก็คือเราจะใช้เบบอ่ะ ให้โดนอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เข้าใจไหมให้เบบโดนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ฟอร์มเบบว่ามีอาวุธแล้วก็หาย อีกรอบหนึ่ง แล้วครับเรียกค่าปรับมา100,000เหมือนเดิม แต่มันจะกล้าหรือเปล่ามันจะกล้าหรือเปล่า อันนี้ดูแล้วแหละมันก็จะมันเอาเหมือนกันนะมันก็ ใส่เราตอนแบบ
ไม่ถ้าตัวไม่มีอาวุธอะผมไม่ค่อยอยากเล่น
เล่นได้หมดแหละเล่นไปแหละ แต่ไม่รู้ก็ยัดยาไปแค่นั้น
ใช่ครับยัดยาส่งตำรวจไป
ยัดยาไป อาวุธมันมีชิ้นเดียวเหรอ
อะไรนะครับ
อาวุธมันไม่มีชิ้นเดียวหรอกมั้ง
ไม่หรอกครับบางคนผมเห็นอยู่บางคนก็มี2ชิ้นบางคน
ลานะจากที่เห็นน่าจะมีประมาณสัก อันนี้คือมั่นใจนะมีไม้เบสแล้วอันนึงมีปากฉลามอีกอันนึง
ไม่เอาคนที่โดนยึดดีกว่าว่าเขามีกี่ชิ้น ที่มีอยู่แล้วปล่อย
เท่าที่คิดนะไม่น่ามีนะคนที่โดนยึดน่าจะไม่มีชิ้นที่2
ถ้างั้นเขาก็หมัดเปล่า
ไม่ดูจากเกมมันอ่ะดูจากเกมมันอ่ะอ๋อเหรอโดนยึดเหรอ
อ๋อเหรอโดนยึดแต่เป็นไม้เบส
โดนยึด
มันไม่มีสนับ
อ่ะ นั่นไม่มีสนับเหรอ
ใช่มันมีแค่ไม้
แต่ที่กูโดนหนับนะ
โดนอาตู้หรือเปล่า
โดนหนับเข้า4หมัดที่นี่นะ
โดนยึด
น้าน่าจะโดนทนเชื่อตู้ครับผมว่า
ใส่หมวกถุงอะ
มาใส่หมวกถุงป่ะนะ
อ๋อใช่ใช่
ถ้าใส่หมวกถุงก็ใช่
ตู้
อาตู้
โดนนั่นน่ะ
มะนาวอ่ะสนับแต่โดนยึดแล้วใช่ไหม
มะนาวสนับ
ก็อะหล่อไม้ก็โดนยึด
อ๋อหรอมีสิทธิ์มีอีกแต่มะนาวน่าจะไม่มี
เราจะเล่น
อ๋อหรอไม่น่ามีอีกไม่น่ามีอีก
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ถ้าเราเล่นอ่ะถ้าเราเล่น
ถ้ามีมันโคเสามาได้แล้วแหละ
ให้
แต่
ผู้สาวเราเก็บของให้หมดก่อนอ่ะเข้าตู้อ่ะแล้วเราก็ ให้ผู้สาวเรายืนล่อตีนแล้วก็ไล่ตาม
งั้นต้องเอาเหรียญวัดคอยให้เหลือ1เหรียญ
เลขอะไรคะ
เลข236
แล้วถ้าสมมติว่าจับตัวหลุดมันได้ทำไงอะนะ
ไอ้นะ
ถ้าจับตัวหลุดมันได้อะ
ก็คือแผลคือจับตัวหลุดมันได้แล้วก็ลากไง
ลากเลยใช่ไหม
แยก
ลากเลย
พยายามแบบถ้าเราสมมุติว่าเรา
ลาก2คันนะให้2คันตามจี้นะเพราะว่า2คันตามจี้พอตำรวจไล่ปุ๊บแยกเลย
แยกแล้วก็อยู่ที่พวกมึงแล้ว
อีกคันนึงอะขับช้าๆหน่อย
แต่พวกมึงต้องมีกล่องซ่อมอะเอาจริงกล่องซ่อม 100% อะ
ไม่ตอนนี้ตลาดมืดมันอยู่ที่ไหนนะในกุญแจแดงเหรอ
ไม่รู้อะ
มันย้ายแล้วอะ
ถ้ามันรู้แผนเรามันไม่กินเบ็ดก็แปลว่า
ขายยาอยู่ขายยาอยู่นะ
ข่าวกรองน่าจะโน่นไหนงั้น
แถวนี้มีคนฟังแหละ
ดูบนฟ้านี่มีดาวเทียมไหมนี่ ก็ประมาณนี้ ที่เราจะเล่นกัน
แต่ใส่หน้ากากเดียวกันก็ดีนะ
ที่เราเล่นกันอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเราไปเอามันหมดอะเราทำได้แต่ว่าเพียงแค่ว่าเรา เฉินจะเข้ามามันจะไม่มีอะไรเล่นอะ เราก็ต้องโฮ
มันมีหลายคนเลยที่มีหลายชิ้นครับ
สิ่งแรกคือเราต้องโฮได้เอาเสียไม่เอาเขาเล่นกันอย่างนี้เขาเล่นได้เอาเหมือนกัน ได้เอาเสียไม่เอา เล่นทุกทางอ้างทุกส่วน เข้าใจมั้ย
ครับ
อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องทำตาม ถ้าเราเกม ถ้าเราโดนดูด UFO ดูดไป เราก็ต้องยอมรับมันเข้าใจไหมเราจะอ้างไม่ได้เข้าใจไหม
ครับ
ใช่ครับ
มันทำให้แบบว่าเสียรูปอะ เสียรูปเกมอะ เราก็เล่นเท่าที่เกมมีเล่นเท่าที่กฎมีรู้ว่ากฎมีอะไรแค่นั้นพอละ
ตอนนี้เรามีหน่วยข่าวกรองไหม
เรามีอะไรไหมเขามีเห็นเขามีหน่วยข่าวกรองเรามีหน่วยข่าวกรองอะไรไหมนี่กูก็ไม่มีใครเหมือนกัน
มีครับ
มีแต่ว่า ติดต่อยากหน่อย
ตอนนี้ลงก่อนเลยสมมติถ้ามีหน่วยข่าวกรองนี้สมมติเราเล่นหน่วยข่าวกรองมันก็ไม่ได้ต่างจากว่า จากการที่ไอ้แก๊ง อื่นมาหัวแก๊งหัวกัน
ครับผมไม่อยากติดต่อหน่วยข่าวกรอง ตอนนี้
สิ่งแรกตอนนี้เราทำหน่วยข่าวกรองก่อนเลยเราจะเล่นแบบด้านได้เอาเสียไม่เอา โอเคไหม
ได้ครับ
เพราะว่าเราสูญเสียกันเยอะพอละ เราไม่ได้อาวุธหายเราไม่ได้เสียกำลังใจ เพราะว่ามันทำใหม่ได้แต่ว่าสิ่งกำลังใจที่สุดก็คือทีม เราเล่นกันเป็นทีมที่สุด ไม่แยก ไม่อะไร มันจะพูดยังไงก็เรื่องของมึง เมื่อวานมันที่มันพูด มันก็หนีลงน้ำ ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถ้ามึงสดมันก็ ต้องบางอาจารย์แล้วสิถูกต้องป่ะ หนึ่ง ถ้ามึงสดจริง1 กับ 12ก็ต้องเข้าแล้วสิ พยายาม ติดกล้องหน้ารถกล้องหน้ารถเราติดกล้องหน้ารถได้ไหม
กล้องหน้ารถติด
หรือว่าเราต้องถ่ายรูปไหม
เขาใช้รูปภาพครับ
ใช่
ส่วนใหญ่
รูปภาพต้องหยิบโทรศัพท์มือถือไหม
ไม่ครับ
ไม่ต้องครับ
ได้เลย
อ๋อสบาย อย่างนี้สบาย อย่างนี้สบาย สบาย สมมติถ้าเขาเล่นทุกอย่าง เราก็เล่นทุกอย่าง ตามเขาพยายามจับโทรศัพท์มือถือ แคปภาพทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนเราต่อยไม่ต้องแคปตอนเราโดนแคป เข้าใจไหม
ครับ
ทำทุกอย่าง เราจะเป็นพระเอก เราใส่บทผู้ร้ายให้เขา
ได้ฮะ
ครับผม
ตอนนี้รวมข่าวกองก่อนอะว่าข่าวกองเรามีทางไหนบ้างสุดท้ายมันมีข่าวกองเยอะที่เยอะเราก็เล่นลำบาก ก็คือเราก็เป็นเหมือนแกะดำ
ต้องเบบอะข่าวกองเลยเพราะเกียร์อย่าให้เกียร์ พูดชื่อข่าวกองเลย เดี๋ยวข่าวกองโดนเก็บ
ก็บอกข่าวกองเล่นได้ใช่ไหมข่าวกองเนี่ยหรือเล่นไม่ได้
เล่นได้แต่ห้ามโดนจับได้ครับ
คุณ
อ๋อ
อ่า